ไตรภูมิพระร่วง เตภูมิกถา
พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพญาลิไท หรือพญาเลไท เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ห้าแห่งราชวงศ์สุโขทัย ทรงเป็นพระราชโอรสของพญาเลอไท และทรงเป็นพระราชนัดดาของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงดำรงตำแหน่งเป็นพระมหาอุปราชา ครองเมืองเชลียง หรือเมืองศรีสัชนาลัยนานถึงเจ็ดปี ตั้งแต่ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หลังจากนั้นจึงเสด็จขึ้นครองราชย์แทนพระราชบิดา โดยก่อนที่จะเสด็จขึ้นครองราชย์ได้เกิดการจลาจลขึ้นในกรุงสุโขทัย จึงต้องเสด็จจากเมืองศรีชนาลัยเพื่อปราบปรามจนเหตุการณ์สงบ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายด้าน เช่น ด้านการปกครอง ทรงพยายามรวบรวมหัวเมืองต่างๆ
เพื่อความมั่นคงของอาณาจักรสุโขทัย และเพื่อแสดงถึงพระราชอำนาจโดยชอบธรรมของพระองค์ ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองโดยโปรดให้ขุดคลองและทำถนนจากเมืองสุโขทัยไปจนกระทั่งถึงเมืองศรีสัชนาลัย ซึ่งเรียกว่าถนนพระร่วง ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับเมืองต่างๆ เช่น เมืองแพร่และเมืองน่าน ด้านศาสนาทรงมีพระปรีชาสามารถเรื่องการศึกษาพระไตรปิฎก ทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีเรื่องเตภูมิกถา หรือไตรภูมิพระร่วง เพื่อใช้เทศนาโปรดพระมารดา และเพื่อสั่งสอนประชาชน ทรงอุปถัมภ์การศึกษาพระพุทธศาสนาและการเล่าเรียนพระธรรมศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ทรงส่งราชบุรุษไปรับพระบรมธาตุมาจากลังกาทวีป
แล้วทรงโปรดให้สร้างพระมหาเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุไว้ที่เมืองนครชุม ทรงสร้างพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่เช่น พระศรีศากยมุนี ซึ่งเดิมประดิษฐานเป็นพระประธานภายในพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุสุโขทัย ปัจจุบันประดิษฐานในองค์พระอุโบสถวัดสุทัศนเทพวราราม ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกในประวัติศาสตร์ ที่เสด็จออกผนวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ขณะทรงครองราชย์ พระองค์โปรดให้จำลองรอยพระพุทธบาทจากลังกามาประดิษฐานตามที่ต่างๆ ภายในเมืองสุโขทัย เมืองศรีสัชนาลัย เมืองกำแพงเพชร และเมืองพิษณุโลก พระราชภารกิจและพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา มีนานัปการ ทรงส่งเสริมและเผยแผ่ศาสนาพุทธให้เจริญรุ่งเรือง สมกับพระนามว่าพระมหาธรรมราชา
ลักษณะคำประพันธ์ ไตรภูมิพระร่วงหรือเตภูมิกถา แต่งเป็นความเรียงร้อยแก้ว มีศัพท์บาลีปนตลอดทั้งเรื่อง เนื้อเรื่องไตรภูมิพระร่วง เป็นวรรณคดีพุทธศาสนาที่สำคัญในสมัยสุโขทัย ที่ยังคงมีอิทธิพลต่อคนไทยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเปลี่ยนชื่อหนังสือเตภูมิกถาเป็นไตรภูมิพระร่วง เพื่อคู่กับหนังสือสุภาษิตพระร่วง นักปราชญ์ทางพุทธศาสนาแบ่งกัณฑ์เพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องราว การดำเนินเรื่องแบ่งเป็นกัณฑ์ คือ ข้อความที่แบ่งเป็นคำเทศน์เรื่องเรื่องหนึ่ง ที่จบคราวคราวหนึ่ง มีทั้งสิ้นสิบเอ็ดกัณฑ์ หรือ บทเริ่มด้วยคาถานมัสการและบาลแผนก กล่าวถึงจุดมุ่งหมายของการแต่งเนื้อหาไตรภูมิพระร่วง
แบ่งได้ดังนี้ กัณฑ์ที่หนึ่ง นรกภูมิ อบายภูมิหรือกามภูมิ ในส่วนของโลกานรกและมหาวามหาอเวจีนรกอยู่ในกัณฑ์นี้ กัณฑ์ที่สอง ติรัจฉานภูมิ อบายภูมิ กามภูมิ กัณฑ์ที่สาม เปรตภูมิ อบายภูมิหรือกามภูมิ กัณฑ์ที่สี่ อบายภูมิหรือกามภูมิ กัณฑ์ที่ห้า สุคติภูมิหรือกามภูมิ กัณฑ์ที่หก ชกามาพจรภูมิ สุคติภูมิหรือกามภูมิ กัณฑ์ที่เจ็ด รูปาวจรภูมิ สุคติภูมิหรือรูปภูมิ กัณฑ์ที่แปด อรูปาวจรภูมิ สุคติภูมิหรืออรูปภูมิ กัณฑ์ที่เก้า อวินิโลภรูป กัณฑ์ที่สิบ โอกะ โอกะมหาการปสุปยดา หรือการปวินะและอุบัติเหตุ กัณฑ์ที่สิบเอ็ด นินิพพานพานกถา จบด้วยอวสานพจน์
หนังสือไตรภูมิพระร่วงนี้เป็นวรรณคดีไทยที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาโดยตรง พระมหาธรรมราชาลิไทเมื่อครั้งทรงดำรงตำแหน่งเป็นพระมหาอุปราชาครองเมืองศรีสัชนาลัย ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องนี้เมื่อ พ.ศ. หนึ่งพัน แปดร้อยแปดสิบแปด โดยทรงมีพระราชประสงค์สำหรับเทศนาโปรดพระราชมารดาและประชาชน ทรงพระราชนิพนธ์จากคัมภีร์ทางศาสนาทั้งสิ้น สามสิบ คัมภีร์ จึงอาจถือเป็นเอกสารที่อ้างอิง แหล่งค้นคว้าหรือวิทยานิพนธ์เล่มแรกของไทย ไตรภูมิพระร่วงกล่าวถึงลักษณะของภพภูมิทั้งสาม ซึ่งเป็นแหล่งที่สัตว์โลกเวียนว่ายตายเกิดตามผลกรรมที่ทำไว้ ภูมิทั้งสามได้แก่ กามภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิ มีรายละเอียดดังนี้ กามภูมิ เป็นแดนที่อยู่ของผู้ที่ยังข้องแวะอยู่ในกาม มีทั้งสิ้น สิบเอ็ด ภูมิ รูปภูมิ เป็นแดนของพรหม คือผู้ที่บำเพ็ญสมาธิจนได้ญาณสมบัติแล้วมาเกิดเป็นพรหม ที่มีรูปแต่ไม่มีจิตหรือวิญญาณ ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการครองเรือน แบ่งเป็น สิบหก ชั้น เรียกว่า โลหสพรหม เริ่มพรรณนาตั้งแต่ภูมิของพรหมขั้นต่ำสุดคือ ปาริสัชชยภูมิ จนถึงพรหมขั้นสูงสุดคือ อกนิฏฐิยภูมิ อรูปภูมิ เป็นแดนของพรหมที่ไม่มีรูป มีแต่จิตวิญญาณ แบ่งเป็นสี่ชั้นได้แก่ อากาสานัญจายตนภูมิ วิญญาณัญจายตนภูมิ อากิญจัญญายตนภูมิ และเนวสัญญานาสัญญายตภูมิ
เนื้อเรื่องย่อตอนอุตตรกุรุทวีป
อุตตรกุรุทวีป อยู่ทางใต้ของชมพูทวีป อันเป็นหนึ่งในสี่ทวีปในมนุสภูมิ อุตตรกุรุทวีป เป็นดินแดนหรือสังคมในอุดมคติ มนุษย์ที่อยู่ในดินแดนนี้จะต้องประกอบแต่กรรมดีมาแต่ชาติปางก่อน ทุกคนมีความเท่าเทียมกันทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือความเป็นอยู่ ชีวิตจึงมีความสุขสบายที่สุด เนื้อหาในตอนนี้กล่าวถึงดินแดนที่ถือว่าเป็นดินแดนในอุดมคติ ซึ่งเป็นแนวคิดสากลของทุกชาติ มนุษย์แบ่งเป็นสามประเภทได้แก่ อภิชาตบุตร อนุชาตบุตร และอวชาตบุตร อภิชาตบุตร เป็นลูกที่มีความเฉลียวฉลาดกว่าพ่อและแม่ มีรูปงาม เป็นคนดี และมีเกียรติยศ อนุชาตบุตร เป็นลูกที่มีความเท่าเทียมกับพ่อและแม่ ทั้งทางรูปโฉม ปัญญา และเกียรติยศ อวชาตบุตร เป็นลูกที่เลวกว่าพ่อและแม่
มนุษย์มีสี่จำพวกคือ คนนรก คนเปรต เดรัจฉาน และคนมนุษย์ คนนรกเป็นคนที่ทำบาปฆ่าสัตว์ จะได้รับกรรมถูกตัดมือตัดเท้า ได้รับความเจ็บปวดทรมาน คนเปรตเป็นผู้ที่ไม่เคยทำบุญเลย เป็นคนเข็ญใจ จึงไม่มีเสื้อผ้าใส่ กินอะไรไม่ได้ รูปชั่ว เดรัจฉาน คือผู้ที่ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ไม่มีความเมตตากรุณา ไม่เกรงใจคนแก่ ไม่กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ครูอาจารย์ ไม่รักพี่รักน้อง ทำแต่บาป คนมนุษย์คือ ผู้ที่รู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้จักละอายต่อการทำบาป รักพี่รักน้อง เมตตากรุณาต่อผู้ยากไร้ กตัญญูต่อพ่อแม่ ครูอาจารย์ พระสงฆ์ รู้จักคุณของพระรัตนตรัย มนุษย์สี่จำพวกอาศัยอยู่ในสี่ทวีป ได้แก่ ชมพูทวีป บูรพวิเทหทวีป อุตตรกุรุทวีป และอมรโคยานทวีป อุตตรกุรุทวีปมีความกว้าง แปดพัน โยชน์ มีแผ่นดินเล็ก ห้าร้อยแผ่นดินล้อมรอบ คนที่อาศัยอยู่ในดินแดนนี้มีหน้าเป็นสี่เหลี่ยม เป็นมนุษย์ที่ประเสริฐกว่ามนุษย์อื่น เนื่องจากทำบุญ รักษาศีล อุตตรกุรุทวีปเป็นดินแดนที่มีความงาม อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ คนในอุตตรกุรุทวีปนั้นมีรูปร่างสมส่วน ดูงาม แข็งแรง มีข้าวสารชื่อสัญชาติสาลี่ที่กินได้โดยไม่ต้องปลูกเอง
มนุษย์ที่เกิดในดินแดนนี้จะมีความงดงามทั้งผู้หญิงผู้ชาย ปราศจากความทุกข์โศก มีความเสมอภาคกัน มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ผู้ใดปรารถนาสิ่งใด ก็นึกเอาเองได้ที่ต้นกัลปพฤกษ์ซึ่งมีอยู่รอบเมือง ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง เครื่องประดับ เสื้อผ้า ต้นกัลปพฤกษ์จะบันดาลให้ผู้หญิงในอุตรกุรุทวีปรูปงาม รูปร่างสมส่วน และงามทั่วร่างกาย ไม่มีวันแก่เฒ่า เช่นเดียวกับผู้ชายในอุตรกุรุทวีป เมื่อชายและหญิงรักกัน จะอยู่ด้วยกันเพียงเจ็ดวัน แล้วตัดขาดจากกัน เมื่อผู้หญิงคลอดลูกก็ไม่เจ็บครรภ์ เมื่อคลอดแล้วก็ไม่ต้องเลี้ยงดู ให้เอาลูกไปไว้ริมทาง จะมีหญ้าอ่อนไว้ให้ทารกนอน คนทั้งหลายที่ผ่านไปผ่านมา ก็ใช้นิ้วป้อนน้ำนมที่ไหลออกมาจากนิ้วแก่ทารก เมื่อทารกโตขึ้น ถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้ไปอยู่กับเด็กผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายก็ให้ไปอยู่กับเด็กผู้ชายเป็นเพื่อนกัน เมื่อหมดบุญตายไป ก็ไม่ทุกข์โศกร้องไห้ นำศพไปแต่งแล้วไปไว้ที่กลางแจ้ง จะมีนกมาคาบไป เรียกว่านกหัสดีลิงค์ คนที่อยู่ในอุตรกุรุทวีป เมื่อตายไปจะไปเกิดในสวรรค์เพียงที่เดียว เนื่องจากได้บำเพ็ญบุญและทานมาก
ไตรภูมิพระร่วง หรือเตภูมิกถา เป็นวรรณคดีพุทธศาสนาที่แต่งในสมัยสุโขทัย โดยพระมหาธรรมราชาลิไท เพื่อเทศนาโปรดพระราชมารดาและประชาชน แต่งเป็นความเรียงร้อยแก้ว ที่มีลักษณะสัมพันธ์คล้องจอง คล้ายร่าย มีทั้งหมด สิบเอ็ด กัณฑ์ หรือ สิบเอ็ด บท เนื้อหากล่าวถึงลักษณะของภูมิทั้งสาม ได้แก่ กามภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิ ซึ่งเป็นแหล่งที่สัตว์โลกเวียนว่ายตายเกิดตามผลกรรมที่ทำไว้ ไตรภูมิพระร่วงมีคุณค่าสองประการ ได้แก่ คุณค่าด้านเนื้อหา สะท้อนความเชื่ออันเป็นรากฐานของสังคมไทย คุณค่าด้านภาษา เป็นหลักฐานในการสืบค้นภาษาสมัยเก่า และคุณค่าด้านวรรณศิลป์ ได้แก่ การใช้โวหารเปรียบเทียบอย่างไพเราะงดงาม